อันนี้ร้านหมึกย่างนะครับร้านหมึกย่าง แต่ร้านซาลาเปานะครับ ซาลาเปาอบร้อนๆลูกใหญ่ๆนะครับนี่ มีชาบูนะครับชาบูหมูกระทะย่างให้นะครับ
ครับเรียบร้อย ย่างให้ครับ
อันนี้669นี่คืออะไรครับเป็นชุดเหรอ
คือเป็นชุดแล้วก็เราก็จะมีผัก แล้วก็เลือกให้ลูกค้าเลือกที่จะขึ้นเดินทาง
อ๋อ ก็คือเป็นชุดก็คือเลือกจากในนี้ได้แล้วก็มีผักด้วย
ก็ลวก ผักคนเดินทาง
อ๋อทานได้เลย ร้านน้ำส้มครับร้านน้ำส้ม โรตีสายไหม เค้กไข่ญี่ปุ่น10 บาท สุดติ่งกระดิ่งแมว จอปูครับจอปู แล้วจะมีหมูแผ่นแคบหมูนะครับ แคบหมู นี่
หมูสลัดน้ำมัน
แบบไก่ ไร้น้ำมันนะครับมีตัวสลัดน้ำมันนะครับ แล้วก็หมูทอดหมูข้าวเหนียว สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวหมู20 บาทเลย
กล่อง20 บาทถ้าเป็นหมูล้วนในกล่องละ100
ใช่ค่ะกล่องละ100กล่องเล็ก50 บาท
เต้าหู้ทอด ปลาดุกสะเดานะครับ ขนมฝักบัวยังมีนะครับยังอยู่นะครับ ก็จะมีผักนะครับ ผักขนมของฝากนะครับแล้วก็ มะม่วงวันนี้มีมะม่วงด้วยแล้วก็ขนมชั้นนะครับ ขนมชั้นขนมเปียกปูน15 บาทนะครับกล่องหนึ่ง ข้าวแกงพี่ญาก็มีนะครับข้าวแกง10 บาทนะครับ ยังมีอยู่นะครับ คนก็มาซื้อทานนั่งทานกันนะครับ มีกรอบมีกรอบ หมด ยังใส่ถุงไม่ทัน ขนมตาลขนมตาล เกี๊ยวทรงเครื่อง
เกี๊ยวทรงเครื่องจ้าเกี๊ยวไหมคะ
มีหมูมีกรุ้งนะครับ
มีฟูรสชาติเลยนะคะ
ครีมฮอนก็ยังมีนะครับครีมฮอนนะครับ มีไซส์เล็ก15 บาท ไซส์ใหญ่ก็25 บาทนะครับ ขนมไข่กรอบ แหนมขาหมู กุ้ยช่าย ไส้กรอกอีสานนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้ว กาแฟบังนะครับกาแฟบังก็มีนะครับแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ แล้วก็จะมีขนมจีนนะครับขนมจีน20 บาท น้ำยา กะทิแกงป่าแล้วก็แกงไตปลานะครับ
ใส่ผักผัก ผักให้นะ30 45 บาท45
ผักที่นี่ฟรีครับแล้วก็จะมีข้าวแกง10 บาทนะครับ ที่นี่มีแกงใต้ เป็นพริกแกงใต้แท้ๆนะครับแล้วก็ จะมี ข้าวแกง10 บาทนะครับ ก็คือจะให้ลูกค้าได้ เลือกสรรกินกันเองนะครับก็ ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับก็รับประทานแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นผักฟรีนะครับเราก็ สามารถเลือกผักฟรีนะครับ